สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้ก็ ทำงานอยู่ แต่ว่าชิลๆนั่งปวดขาอยู่ก็เลยลองถ่ายดูนะคะ ก็วันนี้มาเป็น MC First Choice จ้ะ ช้อยเดียวที่ใช่ ทำเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ถ้าใคร ยังไม่มีบัตร First Choice ก็สมัครได้ แต่ว่าตอนนี้จริงๆวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ Big C สาขาบางนา ร้านกาแฟ ข้างล่างตรงบันไดเลื่อน ถูกนะ แก้วละ 25 บาทเอง แล้วก็เข้มข้นมาก เพราะว่าเมื่อวานไปกินมอคค่า 25 บาท ตื่นยันตี 4เลย ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกัน วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบ้าง กินโกโก้เย็น 25 บาทเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยรอน้ำแข็งละลาย เพราะว่ามันเข้มมากอะ เป็นโกโก้ที่แบบทั้งข้ม ทั้งข้มเว้ย ทั้งเข้ม ทั้งขม ทั้งหวาน มันปนกันไปหมดเลย แล้วก็เลยรอน้ำแข็งละลาย ก็กินมาจะ2ชั่วโมงแล้ว ยังไม่จืดลงเลย เข้มข้นมากจริง เผื่อใครเคยชิมอาจจะรู้ว่ามันสุดยอด แนะนำ แล้วก็ว่างๆค่ะ รอโฟน ไม่มีอะไรทำ มีลูกโป่งแจกด้วย ลูกโป่งน้องหนอน เด็กก็ถือกันไปนะ เหมือนสายไหมเลย ตลกดี เผื่อใครแวะมาบิ๊กซีบางนานะคะ เลิกงานประมาณ 6:30 ทุ่มหนึ่งประมาณนี้ ใครมา First Choice ก็มาทักทายได้นะ วันนี้สนับสนุนการทำผมโดย คุณน้องรัฐ ร้านตรงข้ามช็อป First Choice นะจ๊ะ คือหลังจากทนเห็นสภาพพี่ม้วนผมมาแตกกระจุยกระจายน้องก็เลยถักเปียให้ แล้วก็ม้วนให้ด้วย นี่สวยงามสวยงามนะคะ หน้าตาช่วงนี้อาจจะดูแบบ อวบๆอ้วนๆนิดนึง เขาจะพยายามลดนะ เขาเคยผอมนะ เขาเคยผอมกว่านี้ แล้วเขาคิดว่าเขาจะผอมอีก ไปดีกว่า บ๊ายบาย